ปัญหานี้นะครับ หนอนในดอกมะเขือเปราะ เพื่อนๆคนไหนเจอแล้วบ้างครับเนี่ย โอ้โหดูครับ กระโดดได้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆออกมาข้างนอกบ้านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากันที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อำเภอบึงนารางนะครับ มาดูสวนมะเขือนะครับ อ่า เนี่ย มะเขือ มะเขือเปราะนะครับ มีอาการก็คือมีหนอนอยู่ในดอกมะเขือเปราะนั่นเองนะครับ หลายคนเนี่ยครับ มักจะเข้าใจผิดนะครับว่า เอ๊ะ หนอนในดอกมะเขือเนี่ย ตกลงมันเป็น เป็นแมลงอะไรกันแน่เนาะ ผมเองก็อยากรู้มากๆเลยนะครับ ก็เลยมีลูกค้านะครับ ที่เป็นน้องที่เขาปลูกมะเขือเนี่ย ผมก็เลยบอกน้องช่วยทำกับดักแบบเนี้ย กับดักด้วยการใช้เหยื่อโปรตีนแล้วก็ใช้กาวดักแมลงเนาะ แบบเนี้ยทำให้ผมเนี่ยรอบแปลงหน่อย พื้นที่ตรงนี้สองไร่นะครับ น้องเขาก็ทำนะครับ รอบแปลงเลยทำหมดเลย สี่ด้านรอบแปลง เสร็จแล้วทีนี้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าหนอนในดอกมะเขือเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ลักษณะของหนอนในดอกมะเขือนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ว่ามันเป็นตัวเล็กมากเลยนะครับ กระโดดได้ด้วยนะครับ มีสีขาวๆเหลืองๆนะครับ เจ้าหนอนตัวเนี้ยมันมีขนาดเล็กประมาณสักเท่ากับเข็มอะ <laughs> เล็กมากเลยนะครับ การที่เราจะอยากจะรู้ว่ามันเป็นหนอนของแมลงชนิดไหนเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องเอาไปไปเลี้ยงเนาะให้มันโตแล้วจะรู้ว่ามันเป็นแมลงชนิดไหนนะ แต่ว่าหนอนในดอกมะเขือเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันกระโดดได้พอมันกระโดดได้เนี่ยหนอนที่กระโดดได้นะครับ มีอยู่สองอย่างเองนะครับ ก็คือหนอนของหนึ่งแมลงวันผลไม้นะครับ สองบัวนะครับ บัวมะเขือ เสร็จแล้วถ้าเป็นหนอนของแมลงวันผลไม้เนี่ย หนอนมันถ้าจะกระโดดได้เนี่ยเขาจะมีขนาดนะครับ ประมาณเม็ดข้าวสารน่ะ ซึ่งมันก็ใหญ่กว่าเจ้าตัวนี้เยอะเลยนะครับ เจ้าหนอนตัวนี้มีขนาดแค่เข็มอะ <laughs> เล็กติ๊ดเดียวเองนะครับ แต่กระโดดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถฟันธงเลยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคือหนอนของบัวนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้มาถึง สิ่งที่ทุกคนแบบอยากรู้มากที่สุดเลยนะครับว่า ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นบั่วเนี่ยแล้วบั่วมันมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอจากต่างประเทศนะครับว่าบั่วเขามีหน้าตาเป็นยังไงนะ บั่วเนี่ยมันจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆยุงเลยนะครับ แต่ว่า บั่วมันจะมีหนวดนะหนวดของบั่วเนี่ยจะเป็นช่อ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  ลักษณะของมันเป็นลักษณะที่พิเศษนะครับ ไม่เหมือนกับ ยุงหรือว่าแมลงชนิดอื่นๆถ้าเราสามารถใช้เลนส์ขยายเนี่ยส่องไปที่ ตัวของบั่วได้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันแตกต่างจากแมลงชนิดอื่นแน่นอนแต่ตัวมันเล็กมากนะครับ บั่วมีขนาดแค่ หนึ่งในสามของยุงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย บั่วเองเนี่ยครับ ยังไม่เคยมีใครแบบว่า ใช้ยาฆ่าแมลง แล้วไปฆ่ามันได้สักทีหนึ่งเพราะว่า ใครที่เจอปัญหาดอกมะเขือ ร่วงนะครับเป็นหนอนเน่าแล้วก็ร่วงไปเนี่ยส่วนใหญ่ฉีดยาฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าบั่วมีวงชีวิตเหมือนแมลงวันผลไม้ทุกประการเลยนะครับ ไข่ หนอนดักแด้ตัวเต็มวัยเหมือนเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าบั่วเนี่ยมีอายุอยู่แค่ สามถึงเจ็ด วันแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรอกครับ ใช้แค่กับดักเหยื่อโปรตีนนะครับกับกาวดักแมลงแบบนี้ ผมว่าก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า วิธีการที่ผมบอกเนี่ย มันได้ผลหรือเปล่า ถ้ามันได้ผลมันจะต้องมีบัวติดที่กับดักของเรานะครับ อ๋อ แล้วลืมบอกไปอย่างหนึ่ง บัวมันคือแมลงวันชนิดหนึ่งนะครับ เหยื่อโปรตีนสามารถล่อแมลงวันได้ทุกชนิดจริงไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันล่อได้หรือเปล่า ไปเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของบัวนะครับ ที่กับดัก โดยใช้กาวนะครับดักแมลงแล้วก็ใช้เหยื่อโปรตีนเป็นตัวล่อเนี่ย เราสามารถที่จะ จัดการเจ้าบัวได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ อืม นี่ เพื่อนเห็นไหม ลักษณะของบัวนะครับ บัวในมะเขือเนี่ย ลักษณะของมันจะคล้ายๆยุงตัวเล็กมากนะครับ เสร็จแล้วเอกลักษณ์ที่สำคัญของมันคือหนวดนะครับ ดูหนวดของมันนะครับ มันจะเป็นช่อๆนะครับ ช่อๆอ่ะเออ แล้วก็ไม่มีปาก ปากแทงดูดเหมือนยุงอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าบัวมะเขือนะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับที่เป็น ต้นเหตุ ของหนอนที่อยู่ในดอกมะเขือนะครับทีนี้เพื่อนๆนะครับคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า กับดักด้วยเหยื่อโปรตีนและกาวดักแมลงด้วยขวดสีเหลืองๆแบบนี้ มันสามารถป้องกันกำจัด บัวได้นะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับเพราะว่าผมเดินสำรวจล้อมแปลงทั้งหมดเลยเนี่ย ทุกกับดักนะครับ มีบัวติดที่ตัวกับดักนี้ทั้งหมดเลย แมลงวันทองนะครับแมลงวันผลไม้นะครับ ตัวผู้ตัวเมีย ติดตามกับดักพวกนี้ หมดเลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากับดักแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันล่อแมลงวันได้ทุกชนิดเนาะเสร็จแล้วเนี่ย แมลงวันผลไม้เนี่ยครับก็มีโอกาสที่จะมาเจาะ เจ้ามะเขือนี่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับวิธีที่ป้องกันดีที่สุดก็คือ ใช้กับดักแบบนี้ล้อมรอบแปลงปลูก มะเขือของท่านไว้นะครับ มันจะช่วยได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกับผมได้นะครับที่ ไลน์ แอท sansfly นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ